ตื่นแต่เช้าไม่กินข้าวกินปลานำนกเขาออกมาแขวนชายคารอบบ้าน นกเขาใหญ่เลี้ยงมาแต่โบราณ
อ่าครับนี่ครับ เป็นรายการท่านผู้ชมนะครับเจอเจอกันเป็นประจำสำหรับการออกตามล่าห้าจะเลยต่อนกวันนี้นะครับ ที่มานกเขาใหญ่ เอฟ ซี นกเขาใหญ่นะครับอ่าวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมารวมรุ่นกับการต่อแบบชายยางหรือแบบกิ่งกับเจ้าโฟร์เคนะครับเดินทางมาถึงถึงจุดหมายนะครับ บริเวณอ่าส่วนเปล่าชายน้ำนี้นะครับ ให้พี่น้องได้ชม บริเวณสักนิดนึงนะครับ สะดวกสบายสนุก หาความบันเทิงกับเรานะครับ พ่อแม่พี่น้องติดตามกันได้นะครับเหตุการณ์นี้เป็นแบบรือก้าวไปตามกิ่งติดตามกันตอนต่อไปนะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย เหนียวแค่ไหนก็ไปไม่รอดนะครับ โอ้ย รุกไม่ได้เล่นถารับนะครับ แรงไม่ได้มาเล่นเบาๆโอ้ย กันดีกูมากถ้าอยากครบ จบด้วยคำว่าม่านนะครับวันนี้โอ้ย ด้วยผู้นานของเจ้าเต่านั้นนะครับที่จะรับประกัน ราคาและการันตีความสามารถนะครับวันนี้ ทำได้อีกแล้วนะครับเจ้าผู้เกเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอา เอาเฮ้ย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  โอ้ย เหนียวแขนให้ตัดใจไม่ขาดนะครับ วันนี้ บักธรณีบนเรียวแล้วนะครับ เหนียวแค่ไหนไปไม่รอดนะครับ บุญเรียวอย่างป้นไม่โดนได้อย่างไร เรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้ทิ้งท้ายกันไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็อนุญาต เก็บยางเดี๋ยวก็มา คลิปตายอำลากันในคลิปนะครับ สวยงามมากสวยงามมาก เรียบร้อยนะครับเล็กเดียวหนังอยู่แบบนี้นะครับเขเขนกนี่นะครับ เขเขนก <laughs> มันเหนียวนะครับเล็กเดียวนี่ถือว่าเรียกกันนานว่างก้าวก้าวกันนานว่างอีวิ่งลงบนยางนะครับผมกับหนังรุ่นอยู่ตายตายตนนี่นะครับหนังกลางๆนี่นะครับหนังอยู่บนนี้เล็กเดียว โอ้ย เจ้ากูเก้นะครับทางลุกทางรับแรงว่าประทับใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อำลา เอฟ ซี กันไปนะครับกับ นกกิ้งมาแรงแห้งยุกนะครับเจ้าโฟร์เคนะครับขอบคุณนะครับตอนนี้ถึงฤดูกาลแล้วได้ตามล่าเฉลยกันเป็นประจำนะครับจะนำพาแป้งความบันเทิงและแป้งความตื่นเต้นมากฝากฐานผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณที่ช่วยกดไลค์กด subscribe และก็กด กระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในการชมคลิปครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ SK ความขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับขอบคุณครับ
นกเขา ต้องขันนานอยู่บ้านต้องขันดี นกขยัน เมียว่าดีขันทีทีก็เข้าทาง